สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ บิตคอยน์ร่วงอย่างหนักนะครับที่สุดในรอบปีนะครับผมได้ทำการซื้อเหรียญของ บิทคอยน์ ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น บี ที ซี แล้วก็ชิบะนะครับผมซื้อเก็บไว้สองเหรียญนะครับตอนที่ราคาลงต่ำสุดๆนะครับอยากจะรู้ว่าจะสามารถทำกำไรได้จริงไหมนะครับผมได้ลองมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ มาดูกันเลยนะครับผมซื้อเหรียญในแอป Binance นะครับ วิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการเชิญชวนลงทุนหรือว่าแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ให้ดูเฉยๆนะว่าข้อดีข้อเสียนะครับในการซื้อเหรียญหรือว่าลงทุนใน Bitcoin นี่มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีใช้งานใน Binance นะครับสามารถสมัครที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเข้ามาดูกันเลยนะครับว่าผมซื้อเหรียญ บี ที ซี ไว้แล้วก็ชิบะ ในแอป Binance สามารถทำกำไรได้จริงไหมนะครับกดเข้ามาที่ Binance นะครับเนี่ยครับวันนี้ตลาดเขียวหมดเลยนะครับชิบะ ยู เอส ดี ที ก็บวกมาที่ หกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ บี ที ซี ยู เอส ดี ที บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นตัวที่ผมซื้อไว้นะครับ นี่ครับ ผมซื้อ บี ที ซี ไว้แล้วก็ชิบะครับ ตัวละห้าร้อยกว่า S นะครับ บี ที ซี ห้าร้อยกว่า S นะครับแล้วก็ชิบะ ห้าร้อยกว่า S นะครับ ทีนี้จะให้เข้ามาดูที่กระเป๋าเงินนะครับนี่ครับ พี เอ็น แอล นะครับบวกมา ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ S นะครับ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเงินทุนนะครับ นี่ครับเหรียญที่ผมซื้อก็จะเป็น บี ที ซี นะครับแล้วก็ชิบะนะครับก็วันนี้มีกำไรนะครับต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดกำลังกลับตัวนะครับ กลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ลงไปจุดต่ำสุดแล้วนะครับตอนนี้กำลัง rebound กลับขึ้นมานะครับผมจะรอดูประมาณอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับว่า จะยังมีกำไรอยู่หรือเปล่านะครับ ยังไงก็ศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับกับผม tonwut นะครับ